นะ เอาเขาบ่ทันลงมาดิ นะ บ่ทันลงมา แม่ง อยากถ่ายรูปบ่โอ้เขาเข้าใจ ฮะเอา จักแล้วก็หาเบิ่งตัวดีดิ ได้หลายเพ่นสร้างคอมคือว่ามานี่ นะว่าปฏิบัติหน้าที่บ่ เพ่นสร้างคอม
นิมนต์นะครับทุกรูปนะครับ
เอาไม่ยังเด็ดสิให้ยัง
รู้จักเป็นคน
สิให้ยังโอ้บ่เอา
เสร็จแล้วก็นิมนต์ฉันภัตตาหารเพลต่อเลยนะครับ นิมนต์เลยครับทุกรูปนะครับ
ไปเสียวเขา
รับของที่เลือกจากพระเดชพระคุณ
สมือมีกองกิ้วดิผม
นี่แหละ
แน่นอนเลยครับ
4K บ่ได้เห็นฮอด ดึงเอาก็สิเห็นว่าไผนั่นน่ะเออนั่นแหละ
ของแท้เลยครับของแท้เลยพระคุณท่านนะครับ
แลนด์รถ
นอกจากนั้น ครูอาจารย์นะครับ นิมนต์ฉันภัตตาหารเพลนะครับให้สะดวกนะครับณเวลานี้ก็นิมนต์ ฉันภัตตาหารเพลได้เลยนะครับณสถานที่ ทุ่งนานะครับ มองไปทางทิศตะวันตกนะครับเฉียงเหนือนิดนึงจะมีโรงทาน คณะสงฆ์ ยินดีครูอาจารย์ยินดีต้อนรับ ญาติโยมและผู้มีศรัทธานำภัตตาหารมาถวาย หลังจากนั้นนะครับเวลา เที่ยงครึ่งเราก็เข้าห้องตรวจธรรมสนามหลวงพร้อมกันนะครับนิมนต์ครับทุกรูปครับ
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอว่าโน่นน่ะ มันสิแจกแต่เจ้าคณะอำเภอได้ก่อน
เจ้าคณะจังหวัดบ่ได้แจกเจ้าคณะอำเภอเจ้าก่อนยังไงดี
เนี่ย
ไปแล้ว
แซงคิวเลยแซงคิว
เรานิมนต์เลยนะครับนิมนต์นะครับทยอยได้นะครับถ้า แน่นนะครับต้องใช้เวลาหน่อยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
พระยังพระไพลีพินาศบ่
ด้านหลังนะครับ
ฮะไพลีพินาศบ่ไม่ยังก่อน ฮะ
ไปนะครับ เหนือสุด
อยากได้น้ำเขาจะบ่เนี่ยไพลีพินาศบ่
เตรียม รอถวาย
ไม่ยังฮะ
ครูอาจารย์ทุกรูปที่
ว่าละ
สนามหลวงปีนี้นะครับ นิมนต์นะครับเข้าแถว รับเสร็จแล้วก็เดิน ขวานะครับมุ่งหน้าไปสู่โรงทานภัตตาหาร
หน้าไปสู่โรงทาน
ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับที่เหลือ ที่มาไม่ทันพระเดชพระคุณท่านจะมี
เอาเจ้าคณะเพื่อนแม่สิเบิดก่อนเด้อ
เซตไว้อยู่นะครับติดต่อได้ที่ พระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดสกลนครนะครับถ้ามาไม่ทัน
ม่วนรถ แม่น
ท่านอาจจะมีเซตไว้เป็น
ครับ เบิ่งดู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 หลวงพี่
ไพรีนะครับ
หลวงพี่มาเบิ่งกันไหนหยัง
ไพรีพินาศนะครับ
ไผลีพินาศบ่คือว่าหยัง
พระเดชพระคุณท่านนำมาของที่ระลึกให้กับคณะสงฆ์
คือกันวะ
ทั้งหมด
เอาอิหยังก็ได้จังซี่
คือภาค 8ของเรานะครับ6 จังหวัด
ไม่มันพิเศษนะ
บ่
ดูหน้าเลย
นิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์
โอ้
เขาดูหน้าดูหัวด้วย
บ่ บ่ดอก
ครับ นิมนต์นะครับ
ไปเที่ยวเขารถ
เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับรับของที่ระลึก
หาไทยเขาโดด
จากพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานเจ้าคณะ
ไทยยามผมเด้อฮะ
ภาค 8 ธรรมยุต ที่ได้นำสิ่งมงคลจาก วัดบวรนิเวศวิหารมาเพื่อ มอบให้เจ้าคณะพระสังฆาธิการภาค 8 ธรรมยุตทั้ง 6 จังหวัด พระเดชพระคุณทุกรูป
เป็นไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
นะครับจากนั้นแล้ว
โอ้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ก็
เป็นได
ให้กำลัง
ขอกราบ
หลวงพ่อ
ใจกันเด้อ
อาราธนา
ให้เบิ่งอยู่
ขอนิมนต์
เข้ากันเด้ธรรมยุทธ์ผมน่ะ
ที่ เคารพรับหนังสือ
นั่นล่ะ บ่ว่าล่ะบ่ว่าวัดบ้านวัดป่าล่ะซอยรถได้บุญกุศลล่ะ
พระเดชพระคุณ และพระคุณพระวิสุทธินายก ทะเบียน
หลวงพ่ออินทไหว อาตมาก็ว่าโอ้ยหลวงพ่อเพิ่น
รถหมายเลขทะเบียนกข
ไปไปไป
7331ช่วยขยับรถ เพื่ออำนวยความสะดวกในส่วนหนึ่งในการจราจร
ไปมุนมุนมุน
หมายเลขทะเบียนกข
มุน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 
7331
แต่ละล่องเขาอยู่นี่
ช่วยให้ความกรุณา สาธุชน
ลงท่าน
ที่มาร่วม
กาแฟสดตัวนี้ไหม
ในการประชุม สวดธรรมสนามหลวง
โอ้ที่เครื่องของปูเท่าวะ
นักธรรมชั้นตรีประจำปี 2564 นี้
ลงท่านกาแฟสดปูเท่ากัน ไม่ยังเนี่ย
เขามาหวานครับผม
โอ้มีหอดข้าวหมอวะเนี่ย อันนี้
ของพระอาจารย์ดอนนี่ค่ะมาเนี่ยครับ
บ่ โอ้เอาเดียวเอาเดียว
อันเดียวครับ
เอาเดียวเอาเดียวเหรอ เจ้าภาพเอาท้ายเจ้าภาพเนาะพอมอหวานเนี่ย โอ้ขยันขันแข็งเด้อ ฮะ ขยันขันแข็งแท้ลงซื้อบ่ได้บ่ได้
ครับผู้ลงก็หมดแล้วก็มีผู้ยังบ่ลงก็มีครับผมผู้กำลังสิลงก็มีครับ ครับ
เบิดแล้วถุงแต่เก่าคือมีถุงให้
ครับ นี่ถุงอยู่ครับ
ว่า เนี่ยเนาะ
ไม่ได้ขยายผม สแกนหา
ขยับ รับนิมนต์ พระเถรานุเถระนะครับ รับของที่ระลึกก็นะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะ จากนั้นก็ จะได้ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณ ผู้เป็นประธานเจ้าคณะภาค 8 ธรรมยุตได้รับฉันภัตตาหารเพลนะฉลอง นะศรัทธาญาติโยมและฉลอง
นั่นแหละตัว ลม
ศรัทธา
โอ้โหโห
ของพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดสกลนครผู้ถวายการต้อนรับเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับ และเมื่อ ฉันภัตตาหารเพล เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ ขอกราบนิมนต์เจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้เป็นคณะกรรมการในการตรวจ
ไหลเทียมทานตัวนี้โอ
ธรรมสนามหล้วงนักธรรมชั้นตรีได้ประจำที่ โต๊ะเก้าอี้ที่มีรายชื่อฉายาปรากฏแจ้งบอกไว้แล้วครับในเวลาประมาณ 12 นาฬิกา
โรงทานไหลเทียมทานเอา
โดยประมาณนี้นะก็จะได้ทำการตรวจ นะ เพราะว่าตรวจ นักธรรมชั้นตรีไม่มีธรรมศึกษา
ในช่วงบ่ายก็จะมี
อาจารย์ผู้ไข่เพิ่นบ่ทันถามบัด
ปานะนะครับ
บ่ทันถามตอบว่าเคยครับ
เลี้ยง ถวายครูบาอาจารย์นะครับ
โอ
เงินออกไปข้าง้นอกก็จะเห็น
ของหวาน
ลูกศิษย์ลูกหาทำปานะเลี้ยงนะครับปรมัตนะครับไม่ใช่ปานะปานะนี่เป็นน้ำ
ไปสวดที่ไหนก่อน
ถ้า ปรมัตนี่ก็จะเป็นตอนนะครับ
ที่นี่บ่ครับ อยู่วัดภูเขา
ที่จะเป็นการ ผู้ติดตามไป ใน ช่วงท้ายนะครับขอกราบเรียนแจ้ง อาจารย์ทุกรูปนะครับ วันนี้ครับ
แล้วเราบ่ล่ะ
ต้องการที่จะขอ
โอ้ยคนยิ่งไง อลังการเนื้อเข้าบรรยายตัว
แล้วเราบ่ล่ะเพิ่นจะคุยมาบาบอยู่นี่ ฮะ แล้วเราบ่623กระทู้ธรรม
แจ้งครับ รู้ใจครับ กราบเรียนพระเดชพระคุณ
อันนี้แล้วเราบ่เท่าใด
ยังอยู่ครับผม
มีจักใบ
อะไรของอุดร 200
ทั้งเบิด
280ครับ
280ครับ
280ฉบับ
ครับ
ครับ
คูณ4บ่ คือ4วิชาแล้วบ่เด้
สี่แล้วครับนี่
ฮะ
ฮะ
เอา
ว่าทั้งหมดไหมทั้งหมดฉบับ
บอทั้งหมด 280 ครับ
ต้องคือคูณ4เด้บ่
ครับ
ครับ
แม่นบ่
คูณ 4ครับผม
ฉบับ
เออ
ครับ
เป็นอะไรบ่เนี่ย
280คูณ4
ทั้งเบิดเฮานี่6จังหวัดนี่พอหมื่นบ่เอาไปซั่นเอา
หมดถึงมั้งครับ
ฮะฮอดบ่
900
ฮะ บ่พอหมื่นเด้
280
บุคคลในโลกนี้ ในโลกนี้มีบุคคลประเภทใดบ้างที่พระพุทธศาสนาสอนว่าให้ทำยาก
อันฟ้อนตัวสายาคือบ่ได้คือหมู่ มันบ่เข้ากันบ่ เออตัวหนังสือ นี่ไหม
ให้มันเอาไปเข้าเครื่องนู้นมันก็จะเป็นฟอนต์อีกตัวหนึ่ง
ก็ โอ้
ปรับอยู่ครับประเด็นนั้น
ครับอาจารย์
ที่
ครับเดี๋ยวมันเด้งฟอนต์เองครับ
แต่ว่าปรับเด้ง
นั่นแหละ เอาปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยความขยันขันแข็ง ยังพระครูประกาศธรรมะ ประสิทธิ์ธรรมนุศาสตร์ พระครูอมรธรรมวาที วาลีพาลี นักธรรมตรี เป็นจังใดนี่3 2 3แล้วหรอบ่
ใกล้แล้วครับ
มีจักอันนั้นมีจักใบมีจัก
40ครับ
40เบิดจังหวัด
ครับ
<laughs> สนามเดียวเลย
ครับสนามเดียวครับ
โอ้ สนามเดียว40สบายเนาะ บึงกาฬสนามเดียว มี40 กลุ่มมาเลยแต่นะฮะ สุเมฆ เพิ่นไปใส่ละเจ้าสำนักเพิ่น
เพิ่นบ่เพิ่นขึ้นภาคเหนือแล้วบ่
เออจังว่าจำพรรษาเพิ่นเลยบ่
เพิ่นมาเลย
ฮะ
เพิ่นอยู่วัดอยู่บ่
บ่ หลายก็ผมสนามนึงกัน สนามสอบจังหวัดบึงกาฬ423นี่
จังหวัดเลยครับผม
จังหวัดเลยมีจักใบ เนาะ มีจักสบับมีจักสนามสอบอ่ะ
มีสนามเดียวครับ
สนามเดียวเบิดจังหวัดอ่ะ
100 กว่าลูก
โอ้100 กว่าใครเยอะขนาดบึงกาฬเพิ่น40ไอ้โฮมสนามเดียวตีตีก็ได้
วิชาพุทธนะ
ครูบาต้องเรียนไอที่
มันหลายอยู่เด้หายแปดนะครับ
โอ้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยตัวนี้
ธรรมะขันติจาคะอย่างนี้
ครูบา
ฮะ
สุขของผู้ครองเรือนนะ จริงมันต้องเป็นสุขเรือนผู้มีทรัพย์ของทางผู้ครองเรือนหมด
This program all ของเฮาบ่ทันแล้ว ฮะ มีจักฉบับบ่ทั้งเบิด40ว่าแม่นอัน
38
ฮะ เบิดจังหวัดโฮมอยู่เนี่ย
โต๊ะละจังหวัด
100
30ไม่มา31
สกลนครธรรมยุตมีอยู่5สนามสอบ เนอะ7บ่ แม่นบ่ มีจักฉบับบ่ได้
007เรือคำนะครับ
โอ้ มี7นะบ่ได้เนาะนะ ก็สิแม่นตัว เด้ 4K 60 frame rate
น้อยๆนะ
เออ คือเลย
มาทานนี้
ว้ายคือบ่ห่วงไฟนี่ไหม อันนี้อีหยังนี่ พระมหาไมตรีปิยสีโล ในใบตอบรอบที่ 1 ตรวจ โอ้ยหน้าที่ 3มีหลายเลยครับนี่ เบิดจังหวัดบ่
ครับผม
มีจักฉบับ
100 กว่า
สนามเดียวบ่เฮ้ย
สนามละ100 กว่านี่ครับผม
มีจักสนาม
สามครับ
บาทโท สามสนาม
ต้อง100นี่แหละครับ
มีข้อมูลคอมพิวเตอร์นี่ยังขาดสอบบ่นี่คือขาดหลายแท้ สิซึกอยู่บ่ความหมายของเขา <laughs> เจ้าอาวาสคุ้มหลายสิขาเจ้าอาวาสดีแนวนี้เนาะ นี่เคยเห็นเลยนี่ ลงซื้อแล้วบ่ไปสอบนะสิซึกอยู่ว่าซั่นห่วย นะ นี่กรรมการกลางบ่นี่ กรรมการกลางบ่นี่
พอลง YouTube
นะ โอ้ ทำงานขยันขันแข็งตัวนี้ บ่ทันแล้วบ่ฮะเอาขอกล้องตัวนี้
คือดีแต่เขาน้ำเขาเนี่ยมันคือเขาได้ทีนี้น้อยนึง ปฏิโตน้อยนึงเขาได้
มันยังเครียดด้วยกันบ่นี่คือยังบ่เห็นหน้ากัน โอ้ ว่าไม่เครียดให้กันท่านนี่ ว่าไม่เครียดให้กันซะดอก
มาแล้วให้คะแนนเขาหน่อยเนาะ
จังว่า <laughs> คือปิด บ่เห็นหน้ากันเลยซะดอก <laughs> เสร็จเป็นส่วนมากแล้ว เอาไปจัดการ คะแนน อ้าว เย็นอยู่เด้เนาะ นะ บลา
เดมาจังสิตายเสร็จได้เด้อ
วิดีโอ
โอ้เสร็จได้
วิดีโอนี่ แล้วล่ะบ่แล้วล่ะบ่ ฮะ แล้วล่ะบ่ ของเฮาไหม กองอำนวยการ มาแล้วเนาะ บ่มาก็บ่แล้วเลยเว้ย คือเบิดแล้วนะฮะ
ใช่ครับ มาครับ
โอ้ มากับลูกน้อง เออ บ่ให้อยู่ให้เซา พิศพปากที่เป็นต้นนี่ไหม เห็นว่าก็ได้